ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลงใจพี่แลมตันเลยพี่แลมตันเนี่ยไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะพี่แลมตันให้ข้อมูลที่ถูกต้อง นี้ ทิ้งไปเลยคนเนี้ยชัวร์
งั้นโหวตน้องออมก่อน
อะไรครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะแม่
ขอทำให้ quest นึงขอทำให้ quest เดียว
ขอบคุณจากใจ
นั่งกินคุกกี้หมดไปสามกล่องแล้ว
เออเกมนี้นานจริง
สวัสดีครับ
Headshot.
เอาละรอไปทีนี้มึงเอ้ยกูบอกเลย
โอ้ย
มึงรอนานแน่
กินคุกกี้รอ
ยาว
แป๊บนึงค่ะได้กินกับ
ต้มมาม่ารอ
หาอะไรกินรอเลยหาอะไรกินรอนานอยู่
ที่ไข่หวานก่อนเข้าห้องไฟมาทางไหนคะ
สโตร
จริงมะเนี่ย
จริงครับผมยืนยันให้ได้ครับ
เพราะว่าผมสวนกับไข่หวานแถวหัวยาน แล้วจะเดินผ่านคอมมูไป
ตอนไหนตอนไหนพี่ที่บอกว่า
เออตอน react ดังค่ะเออเมื่อกี้เนี้ยมีนสวนกับแลมตันกับพ่อบ้านที่วิ่งขึ้นไปห้องกล้องแล้วมีนเข้าห้องไฟ ทำ quest สามอัน
แล้วผมก็สวน
ออก
ลุงไข่มา
แลมตัน
ใช่ใช่
แลมตันก็ขึ้นก็ขึ้นห้องไฟก็
ลุง ใช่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 
ยืนหลบหลบหลังตู้อยู่
ใช่ใช่ครับลุงไข่มาจากสโตจริง
อ่าพอลุงพอลุงไข่เจอลุงไข่เสร็จแล้ว react ดังก็วิ่งไปทางขวามินเติมน้ำมันเสร็จมินก็วิ่งย้อนซ้ายกลับมามันตายอยู่ตรงตัว L อะค่ะเลยห้องไฟไปนิดนึงอะ
ฮะ
ตรงนั้นก็มีพี่แลมตันไง
ตรงนั้นตรงนั้นตอนแรกเจอเจอพี่ป๊อปแล้วก็เดินมาเจออเล็ก แล้วก็มาเดินเดินมาอีกนิดนึงก็เจอลุงไข่
ใช่ผมมาเดินไปถึงหน้ายานแล้วเมื่อกี้พ่อบ้านศพตายอยู่ตรงทางเดินเลยเหรอ
ใช่
ตัว L ตรง lower เหรอ
ใช่ระหว่าง lower กับ
อ๋อทางนั้นทางนั้นผมไม่รู้แล้วผมนึกว่าอยู่ตรงห้องไฟไปตะโต
ไม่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 ผมไม่ได้ใกล้ครับพี่ป๊อป
มีใคร
แยกกับ
แต่พ่อบ้านอ่ะไม่น่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นรอบ
แสดงว่าแสดงว่าศพน่าจะน่าจะนานนะครับ
ไม่เออ
ไม่น่านาน
ไม่ไม่นานไม่นานดิเพราะมิน
ไม่นานเพราะมินเพิ่ง
มินมาเติมน้ำมันมินมาเติมน้ำมันแล้วก็ไปไอตอนที่โอทูดังเนี่ย
อืม
TMP เป็นครับ
อย่า
ติช อ่า มีคนอยู่ตรง โอ ทู ด้วยนะไม่รู้ใครครับ เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
คาเฟ่ปะ
มีใครอยู่ไหนมั่งอ่ะ
ผมอยู่แอดมินครับ
อยู่หน้ายานครับ
อยู่หน้ายานเหมือนกัน
รอนานเลยแหละโจ
พอกัน
ตายนานยังตายนานยังอันนี้ตายนานยัง
น่าจะน่าจะเมื่อกี้นี่ครับเพราะว่าผมเห็น แกเดินเข้ามาในแอดมินแล้วแกก็เดินไปข้างบน
ศพศพอยู่ไหนเนี่ย
ศพอยู่คาเฟ่
เดินขึ้นมาแอดมินแล้วก็เดินเดินขึ้นมา
คือคือตอนที่อเล็กออกไปอ่ะตอนที่อเล็กออกไปอ่ะแกเดินเข้ามา
ทำไมถึงไม่ใช่ป๊อปอ่ะ
ป๊อปอ่ะ
ก็ป๊อปอยู่ โอ ทู ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มเกมเลย
ไปทำอะไรอยู่ โอ ทู ตั้งแต่แรก
ไปยืนร้อยพี่ค่ะ
เฮ้ย
แต่แต่ โอ ทู มีจุดจริงมีจุดจริงนานยินไม่รู้จะยืนทำอะไรยินนานมาก
โอเคงั้นผมตั้นว่าแลมตันพูดจริงกับพี่ป๊อปแล้วกันอาสาได้อะ
เออถ้าไงก็น่าจะโอเคเพราะว่าตอนแรกผมสงสัยป๊อปเห็นป๊อปเดินมาจากทางนั้นไง
พี่ไข่อยู่หน้ายาน
ป๊อปก็ไปยืน
พี่วินเดินมาเจอศพ น้องออมอยู่ไหนครับน้องออม
น้องอยู่เมดเดย์ค่ะ มาเอา
ใกล้นะใกล้นะ
เดี๋ยวก็ใกล้นะ
ใช่ไงใช่
ปาดเสร็จแล้วเดินไปทางขวาเอ้ยเดินไปทางซ้ายก็ได้
อ่าได้
จอห์นสโนว์อยู่ไหนครับ
อยู่คาเฟ่เอ้ยมันคาเฟ่บาร์แล้วเอ้ยอะไรวะสโต๊ะดึกขยะอยู่
มีคนมี
อยู่ไหนกันแน่พี่อยู่ไหนกันแน่
มีคนเห็นไหมแลมตันเห็นไหมแลมตัน
สโตเหมือนเอ้ยเหมือนจอห์นสโนว์เดินมาจากหัวยานนะต้องถามคนอยู่หัวยานครับ
เดินมาจากทางซ้ายครับ reactor ครับ
เออผมไม่เจอหัวยานนะก็น่ะ
เฮ้ยแต่ผมสวนกับคุณมาขวานะ
แล้วอเล็กอะอเล็กอยู่ไหนอะ
อยู่กับนุ่นแล้วก็อยู่กับโบครับพี่
โอเคโอเค
แต่ละคนเรียกเล็กออก
โอเคก็บ้าแล้ว
ก็อย่างที่บอกแหละครับนุ่นกับโบเจนเขาเป็นครับแล้วก็มีออมเป็นคนนึงที่เป็น
น้องออมอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ
โอ้โห
ใครอยู่ med bay สามคนอ่ะ
ฆ่าก่อนแก้ไฟอ่ะ
ป๊อปป๊อปกับมินนี่โอเคไหม
โอเค
โอเค
เอาโอเคแล้วสอง
ใครอยู่ med bay สามคนครับ
เอางี้อเล็กอยู่ไหนน้องออมอยู่ไหนพี่ลำตันอยู่ไหน
ผมก็มาแก้ไฟนี่ไง
น้องอยู่ เออ
อเล็กอยู่แอดมินแล้วก็เดินมาเจอศพที่ห้องไฟครับ
ใช่ครับ
พี่ LAMPTAN ล่ะ
อยู่ที่เดียวกันครับผม
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลงใจพี่ LAMPTAN เลยพี่ LAMPTAN เนี่ยไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะพี่ LAMPTAN ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง นี้ ทิ้งไปเลยคนเนี้ยชัวร์
งั้นโหวตน้องออมก่อนไหมล่ะ
อะไรครับ
เอ่อ
โอ้โห
พี่ป๊อปสแกนโกสแกนตัวกับพี่มินเหรอ
ใช่
ใช่
อ่ะอย่างนั้นก็เหลือแค่พี่จอห์นสโนว์กับ
อย่าไปบอกเขาสิ
ออมแล้วล่ะเพราะผมมั่นใจว่าพี่จอห์นพี่
โอเค
LAMPTAN ไม่น่าเป็น
โอเค
ก็เหลือแค่น้องออมกับมินอ่ะ
อเล็ก อ่าอเล็กอเล็กโหวตใครครับ
เอาเอาใครก่อนเอาน้องออมก่อนก็ได้นะ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมมาอยู่กับมินอยู่กับป๊อปตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
ป๊อปอ
ใช่
ไม่
ก็อยู่
ยู่กับพี่จอนตลอดว่า
ยากเลย
ใช่เขาวิ่งตามจะฆ่าว่าตลอดเวลา
เออมันเลยมีศพเดียวไง
ใช่แล้วถ้ามีมีดป๊อปตายไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเว็บหน้าต้องฆ่านะถ้าไม่ฆ่าโดนโหวตออกนะพี่จอน
เออฆ่าละมันไม่มีมีดขอบยืมมีดหน่อยดิ
แน่
เนียนปะเนียนปะเนียนไหม ฮะฮะฮะโอ้ย ที เอ็ม พี นี่แหละคือ imposter ของจริงทุกคน อ่ะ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  เราได้ต้มเขาเรียกว่าต้ม ต้มจนเปื่อยอ่ะ ผมว่าอีกสองคนน่ะเขาจะต้องแบบ เขาจะต้องแบบไปไปยืนอยู่ด้วยกันแน่ๆเลยผมจะเจอผมหาก่อนผมต้องหาก่อน ผมจะต้องหาก่อนครับว่าเขายืนอยู่ด้วยกันตรงไหน ผมจะต้องหาก่อนไว้ทุกคนว่าเขายืนอยู่ด้วยกันตรงไหนเว้ย เนี่ยผมต้องหาสองคนนั้นก่อนเนี่ยอ่ะเจอแล้วเนี่ยเนี่ย เจอละเจอละเจอละ
ตายเลยป๊อป
อเล็กอยู่ไหน
ผมอยู่ในห้อง communication แล้วพี่จอห์นโซวิ่งมา prove ผมทีหลัง
แล้วแลมตันอยู่ไหนคะ
ไหนอ่ะ
ตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
Upper Engine ครับผม
ตอนนี้เจอศพพี่ป๊อปที่ไหนครับ
ผมเดินมา ผมเดินมานะ ผมเห็นพี่ป๊อปเดินขึ้นไปข้างบนปุ๊บ ผมก็เดินไปเห็นพี่ป๊อปเลี้ยวเข้าเอสไอ med bay ครับ แล้วไม่ซึ่งไม่รู้ไปทำอะไรนะ ผมไม่ได้ไปดูต่อนะครับ แล้วไฟดับปุ๊บ ผมก็เดินมาที่ไอตรงอ่า Upper Engine ครับ แอบอยู่
แล้วตันเป็นนั่นแหละไม่เหลือใครแล้ว
พี่มินพี่มินคิดว่าใครเป็นอ่ะ
ไม่ใช่
พี่มินคิดว่าใครเป็นพี่
ไม่รู้อ่ะแต่ไม่ใช่อเล็กอ่ะอเล็ก
แต่มาไม่ใช่อเล็กไม่ใช่อเล็กไม่ใช่อเล็กครับผม
โวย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 
มินอะมินอะสแกนกับป๊อปแล้วมินไม่ใช่แน่นอนอ้าว
เอ้า
โอ้ยอยากชอบ
ศพมันอยู่ med bay โคตรไกลเลย
โอ้โห
ไม่อยู่ด้วยกัน
เจอไรสาระกูก็ตาย
ป๊อปคิดว่าพี่จอนโนเป็นเชื่อปะ
จริงปะล่ะ
จริงๆป๊อปวิ่งไปให้อเล็กช่วยอเล็กไล่บอกว่าอย่าติ๋ม
อเล็ก
โอ้โห
อเล็กเอ่อ
ชิบหาย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ฆ่าอเล็กนะเพราะว่าชนะได้เพราะอเล็ก
ให้ย้อนเว็บแรกเลย กัปตันคนเดียว
ไม่ฆ่าอเล็กก็พี่อะดิ
เฮ้ย แล้วพี่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องขนาดนั้นมันเพื่ออะไรอะพี่ พี่ทำให้น้องออมโดนจับเลยน่ะโอ้โห
ไหนพี่ลำตันไม่ได้
ล่าสุดจับฆาตกรด้วยกันออกแล้ว โลกมันอยู่ยาก ฆ่ากูเถอะจริง อยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วฆ่าซะ
เอ้ยไม่ได้ คุณคือผู้มีพระคุณ
โอ้โหยิบหายเดี๋ยวกูเอาพวงมาลัยไปไหว้ ผ้าสามสีด้วยนะ
คุณคือผู้มีพระคุณ
ฆ่าเถอะรบกวนละ
ผมทำผู้มีพระคุณไม่ได้จริง บรรจุกระสุน
โอเค ไม่ไม่ต้องไม่ต้องพี่มินหนีไปพี่มินหนีไป เพื่ออ่ะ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 
มันหนีไม่ได้แล้วยังไงก็หนีไม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่ามาฆ่าผมพี่เริ่มต้น พี่เริ่มต้นฆ่าผมเพื่อขอร้องขอร้องขอร้องฆ่าผมให้มันแบบจบแบบสวยๆผมได้สบายใจ
อ่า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 มามาอ่าได้ได้ได้อ่า พี่มินไปพี่เป็นสักขีพยานให้ผมหน่อยพี่
กี่ไม่ได้
สักขีพยานเฉย
คุยกันมาตั้งนานไม่มาโหวตกูเฉยเลยสามโหวต
อ่าหนีก่อนโว้ย
เอ้า
กูก็ต้องตึมนั่นแหละ
สแกนตัวเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยขอบคุณนะ
ไม่นะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจ
ขอทำให้เพชรหนึ่งขอทำให้เพชรเดียว
LAMPTAN ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ตัดเขาทิ้งไปเถอะ
พักไหมหรือยังไงตอบไหม พี่พีโยนเกม
หกโมงเช้า
ยีบียนเกม
แล้วคอยข้อมูลจะเอาน้องออมออกอ่ะคนธรรมดาใครออก